แสดงวิธีหาผลลบ เจ็ดสิบเก้า ลบ หก วิธีทำ ตัวตั้ง เจ็ดสิบเก้า ตัวลบ หก ทำการลบหลักหน่วย เก้า ลบ หก หก แล้วนับให้ถึง เก้า ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้วนะคะ หก แล้วต่อไป เจ็ด แปด เก้า ได้เท่าไหร่คะ ได้สาม เก้า ลบ หก ได้สามทำการลบหลักสิบ หลักสิบเป็นเจ็ด ไม่มีตัวลบ ยกลงมา ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ หลักสิบเป็นเจ็ด ได้ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า ลบ หก ตอบ เจ็ดสิบสามแสดงวิธีหาผลลบ ห้าสิบเจ็ด ลบ เจ็ด วิธีทำบรรทัดแรก ตัวตั้ง ห้าสิบเจ็ด ตัวลบ เจ็ด ตั้งให้ตรงหลักหน่วย ทำการลบหลักหน่วย เจ็ด ลบ เจ็ด มีอยู่เจ็ด เอาออกไปเจ็ดเหลือ ศูนย์ ทำการลบหลักสิบ หลักสิบเป็นห้า ไม่มีตัวลบ ยกลงมา ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ หลักสิบเป็นห้า ได้ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ลบ เจ็ด ตอบ ห้าสิบ แสดงวิธีหาผลลบ หกสิบห้า ลบ สามสิบเอ็ด วิธีทำบรรทัดแรก ตัวตั้ง หกสิบห้า ตัวลบ สามสิบเอ็ด เขียนหลักเลขให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วย หลักสิบ ให้ตรงกับหลักสิบ ทำการลบหลักหน่วย ห้า ลบ หนึ่ง มีอยู่ห้า เอาออกไปหนึ่งเหลือ สี่ ห้า ลบ หนึ่ง ได้ สี่ ทำการลบหลักสิบ หก ลบ สาม สามแล้วนับให้ถึงหกค่ะ ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว สามแล้ว สี่ ห้า หก ได้เท่าไหร่คะ ได้สาม หก ลบ สาม เหลือ สาม ได้ สามสิบสี่ หกสิบห้า ลบ สามสิบเอ็ด ตอบ สามสิบสี่ แสดงวิธีหาผลลบ แปดสิบแปด ลบ ห้า สิบสอง วิธีทำบรรทัดแรกตัวตั้ง แปดสิบแปด ตัวลบ ห้าสิบสอง ทำการลบหลักหน่วย แปด ลบ สอง สองแล้วนับให้ถึงแปด ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก แปด ลบ สอง เหลือ หก ทำการลบหลักสิบ แปด ลบ ห้า ห้าแล้วนับต่อไปให้ถึงแปดค่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้สาม แปด ลบ ห้า ได้สาม ลบกันได้ สามสิบหก แปดสิบแปด ลบ ห้าสิบสอง ตอบ สามสิบหก